สวัสดีนะครับนะวันนี้มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะผมมีตะกรุดนะครับมาหนึ่งดอกนะครับเป็นตะกรุดอุดผงพุทธคุณนะครับออกวัดกำแพงแสนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับนะ องค์นี้ผมเปิดราคาหย่อนนะครับพี่ๆเนื่องจากว่า อ่า นี่นะครับ ผงด้านนี้นะครับจะหลุดนะครับนะ นี่ประมาณนี้นะครับผงด้านนี้จะหลุดนะแต่ไม่ได้หลุดออกจากตะกรุดนะครับพี่ๆนะจะหลุดเข้าไปด้านในนะครับอันนี้แบบเอาราคา แบ่งปันนะครับราคาจับต้องได้นะพี่ๆนะมีใบปลิวเดิมจากวัด นะครับนะ นี่เสริมบารมีเมตตามหานิยมนะครับวัดกำแพงแสนปีห้าสิบ นะครับเปิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะพี่ๆนะเอาหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะถ้าสมบูรณ์พี่ๆนะครับสองร้อยบาทนะครับแต่องค์นี้มัน มวลสารนะครับนะ หลุดเข้าไปด้านในพี่ๆนะครับอันนี้แจ้งกันตรงๆนะแต่ใช้พุทธคุณได้นะครับมีพุทธคุณเหมือนกันนะครับนะไม่ได้หลุดออกข้างนอกนะครับ นี่นะครับนะเปิดราคาพี่ๆนะครับเอาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทไม่มีค่าส่งนะครับนะหนึ่งร้อยบาทไม่มีค่าส่งนะครับผมส่งให้ฟรีนะครับนะ อ่าหลายๆท่านไม่กล้าไม่กล้าทักหานะพี่ๆนะ อ่าหนึ่งร้อยบาทก็เงินเหมือนกันนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับนะทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับผมส่งให้หมด นะครับพี่ๆนะเหมือนกันหมดนะครับนะ นี่ผมส่งให้เหมือนกันนะครับนะไม่ต้องเกรงใจนะครับหนึ่งร้อยบาทส่งให้ฟรีนะครับมี แค่ดอกเดียวนะพี่ๆนะไม่มีบวกค่าส่งนะครับนะ อ่ะแล้วก็ต่อไป <coughs> ขออภัยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นตะกรุดนะครับนะตะกรุดโทนคงทนนะครับหรือว่าที่ชอบเรียกกันก็คือตะกรุดเชือดคอไก่นะพี่ๆนะตะกรุดสุดยอดประสบการณ์นะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรที่ราคาถือว่าจับต้องได้นะครับพี่ๆนะ นี่ ถักเชือกดำนะครับจุ่มลักปิดทองนะครับอันนี้เลี่ยมแบบใหม่ๆนะพี่ๆนะผมส่งเลี่ยมเองเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับมีสองห่วงแบบนี้นะท่านใดอยากได้เป็นแบบเลี่ยมนะครับนะเปิดราคาสี่ร้อยบาทนะครับนะปัจจุบันถือว่าเป็นตะกรุดที่หายากมากๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะผมยังมีเหลืออยู่นะครับนะมีเหลือไม่เยอะแล้วนะนะตอนนี้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับพร้อมบูชาได้เลยนะครับห้อยกับกุญแจบ้านได้นะครับพี่ๆนะห้อยเอวได้ขึ้นคอได้นะครับแล้วแต่ทุกท่านจะสะดวกเลย นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับได้พร้อมเลี่ยมนะครับนะ อ่าหรือว่าบางท่านอยากได้แบบไม่เลี่ยมก็มีนะครับนะแบบไม่เลี่ยมสามร้อยนะครับราคาเดิมนะครับสามร้อยบาทพร้อมจัดส่งไม่มีบวกเพิ่ม นะครับนะสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะนี่เป็นดอกเล็กนะครับพี่ๆนะครับสวยงามนะครับนะ รุ่นสุดยอดประสบการณ์เลยนะชาวบ้านเลยเรียกกันติดปากว่า ตะกรุดเชือดคอไก่นะครับนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสามร้อยบาทพร้อมส่งนะแบบไม่เลี่ยมนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับวันนี้ผมมีพระสมเด็จสารพัดดีมาหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนะออกวัดรางหมันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรมีอายุครบ เก้าสิบสี่ปี นะครับนะเป็นเนื้อสำริดทองเหลืองนะครับเป็นเนื้อสำริดทองเหลืองนะครับนะสมเด็จสารพัดดีนะครับชื่อรุ่นดีเป็นมงคลนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับองค์นี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะเลี่ยมงานเลเซอร์นะพี่ๆนะถือว่าสวยงามดีนะครับแต่พระไม่มีกล่อง นะครับนะเนื้อสำริดนะครับนะทองเหลืองนะจัดสร้างทั้งหมดพี่ๆ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับพี่ๆนะถือว่าสร้างน้อยมากๆนะครับตอนจองวัดพี่ๆราคา สามพัน นะจองวัด สามพัน นะครับองค์นี้ผมได้มาในราคาที่ไม่สูงมากพี่ๆขอเปิดราคาเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นะครับนะเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับด้านหลังก็จะเขียนว่าหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับพิเศษตรงกลางเป็นยันสวนนะครับยันประจำตัวของท่านนะครับขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับตอกเลข serial number นะครับนะห้าสองแปดเจ็ดนะครับห้าสองแปดเจ็ดนะ ที่ระลึก อายุครบเก้าสิบสี่ปีนะครับวัดรางหมันนะครับเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์ นะครับนะออกวันคล้ายวันเกิดขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ สังเกตตรง บริเวณ ด้านบนของตัวเลขนะพี่ๆนะบริเวณตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ปกติแล้วนะตรงนี้จะตอกโค้ดเป็นยันเถาะนะครับพี่ๆนะจะตอกโค้ดเป็นยันเถาะนะครับนะแต่พอตอกไปนานๆนะครับพี่ๆนะเข็มตอกอาจจะด้านนะครับเลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นปกติของพระรุ่นนี้เลยนะครับพี่ๆนะพี่ๆลองดูใน Google นะครับนะจะเป็นแบบนี้เยอะมากนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับนะองค์แรกๆนะครับถ้าตอกอาจจะชัดนะครับนะแต่พอผ่านไปหลายองค์นะครับพี่ๆนะเข็มตอกอาจจะด้านนะครับเข็มตอกด้านเลยเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับนะนี่เป็นเรื่องปกติเลยพี่ๆของพระรุ่นนี้นะครับท่านใดชอบพระจากผมนะสบายใจได้เลยนะครับพี่ๆผมแจ้งตรงๆนะครับนะ ได้รับพระแท้แน่นอนนะครับนะสวยบอกสวยไม่สวยแจ้งกันตรงๆนะครับแต่ฟอร์มนี้ถือว่าสวยนะครับแล้วก็การตอกโค้ดประมาณนี้คือเรื่องปกติพี่ๆนะครับลองหาข้อมูลดูได้นะครับนะนี่ประมาณนี้นะครับเป็นเรื่องปกติของรุ่นนี้เลยนะครับ อ่ะ จองวัด สามพัน พี่ๆผมเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท นะครับนะเพราะว่าผมได้มาไม่แพงมากพี่ๆนะครับขอเปิดราคานะเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่ง นะครับพระไม่มีกล่องนะครับนะได้เลี่ยมนะครับเลี่ยมผ่านการใช้งานมานิดหน่อยพี่ๆแต่โดยรวมแล้วยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็พระด้านในถือว่า สวยมากๆนะครับนะเอา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทพร้อมส่งมีแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อไปนะพี่ๆนะเป็นอ่า เหรียญเปิดโลกนะครับเหรียญเปิดโลกนะครับนะวันนี้มีมาสององค์นะครับผมส่งเลี่ยมเองนะเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับนะเลี่ยมใหม่นะครับไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเหรียญเปิดโลกเนื้อทองแดงผิวไฟจัดสร้างทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับออกวัดรางหมันปี ห้าหกนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับต่อโค้ดคำว่าแพ้วนะใช้โค้ดตัวเดียวกันนะครับกับเหรียญใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายนะครับนะ นี่นะครับสวยงามนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเปิดราคาเลยเอา หนึ่งพัน บาทนะครับพี่ๆนะเอา หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับช่วงนี้ผมได้มาก็ราคาไม่สูงมากนะสำหรับเหรียญเปิดโลกนะครับนะ นี่นะครับเอา หนึ่งพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับมีสององค์สภาพสวยพอกันทั้งสององค์นะครับ นะได้เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆแต่พระไม่มีกล่องนะครับพี่ๆนะพระไม่มีกล่องนะครับขอแจ้งก่อนนะครับแต่ด้านในเนี่ยพระสวยนะครับนะพระสวยแน่นอนนะครับเอา หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับ นี่นะครับถือว่าหนึ่งองค์นะครับได้สองพุทธคุณเลยนะครับพี่ๆนะด้านหน้าก็จะเป็นองค์หลวงพ่อทวดนะครับนะส่วนด้านหลังนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับแบบนี้นะครับนะ นี่นะครับสวยงามนะครับจมูกโด่งๆนะครับสวยพอกันทั้งสององค์นะครับนะเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมจัดส่งนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่มนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเหรียญเราสู้นะวันนี้ผมได้มาหนึ่งองค์นะเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวกระจกเลยพี่ๆนะครับพระนี่สวยงามสะอาดมากนะครับนะ นี่แทบจะไม่มีคราบเลยพี่ๆถ้ามีก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับนะถือว่าน้อยมากๆนะครับคราบบล็อกถือว่าเป็นเรื่องปกติพี่ๆของพระรุ่นนี้ นะครับถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ใช่ของพระรุ่นนี้นะพี่ๆนะทุกองค์ที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะ ผมมักจะแจ้งทุกคลิปเลยนะครับคราบบล็อกมีบ้างนะครับนะจะมีมากมีน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ต้องมี นะครับนี่เหรียญเราสู้นะครับนะ ด้านหลังนะครับตรงกลางเป็นยันนะครับด้านบนเขียนว่าเราสู้นะครับจุดประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อที่จะแจกให้กับเจ้าหน้าที่นะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับจัดสร้างนะครับที่วัดรางหมันนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับไม่ดีจริงไม่ลงใต้นะพี่ๆนะ นี่นะครับเหรียญเราสู้ปัจจุบันก็ ไม่ค่อยพบเจอนะพี่ๆนะเวลาผมเจอผมได้มาแค่ครั้งละหนึ่งองค์สององค์เท่านั้นเองนะครับขอเปิดราคานะครับ เอาแปดร้อยบาทพี่ๆนะครับเปิดราคาแปดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะรับประกันนะครับพระแท้เลี่ยมสวยนะครับแล้วก็ได้รับพระสวยๆไปเลยนะครับพร้อมบูชาขึ้นคอนะครับ เอาแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับนะองค์นี้สวยเลยพี่ๆนะครับผิวแบบสะอาดเลยนะครับนะ อ่าประมาณนี้นะครับแปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเหรียญสุดยอดประสบการณ์เลยนะครับอีกหนึ่งรุ่นขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับเหรียญอัฐบริขารนะครับนะ นี่นะครับนะหรือว่าชาวบ้านชอบเรียกกันก็คือเหรียญเข็มฉีดยางอนะครับออกวัดกำแพงแสนปีสี่แปด นะครับนะเหรียญมีขนาดเล็กนะครับพี่ๆนะครับแต่พุทธคุณเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับพระรุ่นนี้ประสบการณ์ดีมากนะครับเข็มฉีดยาแทงไม่เข้านะ ชาวบ้านเลยเรียกว่าเหรียญเข็มฉีดยางอนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะครึ่งองค์นะครับหันข้างไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับเลี่ยมเก็บห่วงเดิมนะครับองค์นี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยพี่ๆนะครับอันนี้แจ้งตรงๆว่าเลี่ยมงานตลาดทั่วไป นะครับเลี่ยมงานตลาดทั่วไปผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับแต่ด้านในเนี่ยพระสวยนะผมเช่าอ่าผมเช่าเพราะว่าด้านในเนี่ยพระสวย นะครับพระสวยเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารนะครับนะหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับ นี่ อ่ะประมาณนี้นะครับขอเปิดราคาพี่ๆองค์นี้เอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับนะเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับปัจจุบันก็ หายากพี่ๆนะครับหายากนะ นี่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับได้มาแค่หนึ่งองค์เท่านั้นในวันนี้นะครับนะเช่าไปห้อยได้เลยพี่ๆนะครับนะห้อยบูชาขึ้นคอได้เลยนะครับงานเลี่ยมก็ถือว่ายังใหม่อยู่พี่ๆแต่เป็นเลี่ยมงานตลาดทั่วไปนะว่ากันตรงๆก็คือไม่ได้สวยมากพี่ๆงานเลี่ยมก็ไม่ได้สวยมากนะครับแต่ใช้พุทธคุณได้นะครับนะราคานี้ใช้พุทธคุณได้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับนะแล้วก็ต่อไปนะครับนะ เหรียญ ผูกพัทธสีมานะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะยังมีเหลืออยู่พี่ๆนะครับเปิดราคาเดิมนะหกร้อยบาทนะครับนะหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงเลยนะครับพี่ๆนะ สังเกตดูใบหน้าของท่านนะครับดูแบบ ดุดันนะครับเข้มขลังมากๆนะครับนะ แกะบล็อกคมชัดนะครับสวยงามนะรอยหยักรอยย่นเส้นสายลายเสี้ยนนะครับนี่ นะครับนะสวยงามเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับนะเลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ๆนะครับอันนี้เป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะผมส่งเลี่ยมเองนะครับนะสวยแน่นอนนะครับได้รับพระแท้เลี่ยมสวยแน่นอนนะครับพร้อมบูชา อ่าห้อยขึ้นคอได้เลยพี่ๆนะครับนะ นี่ ที่ระลึกผูกพัทธสีมานะครับเอาหกร้อยบาทพี่ๆนะครับหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะหกร้อยบาทพร้อมส่งนะ นี่นะครับสวยๆนะครับสภาพนี้ฟอร์มนี้สวยมากพี่ๆนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับอ่าแล้วก็มีเหรียญ อ่าร่มเย็นนะครับเหรียญร่มเย็นปีห้าสองนะครับถือว่าเป็นพระยุคต้นนะครับของวัดรางหมันเลยก็ว่าได้นะครับด้านหลังเขียนว่าฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ แล้วก็ร่มเย็นตรงกลางเป็นยันนะครับอายุนะแปดสิบเจ็ดปีนะครับณช่วงเวลานั้นนะครับพี่ๆนะปีห้าสองนะครับปัจจุบันก็สิบกว่าปีแล้วนะครับนะ เหรียญร่มเย็นนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับลักษณะของเหรียญก็จะเป็นแบบนี้ทุกองค์เลยพี่ๆนะครับนะนี่พระยุคต้นของวัดรางหมันเลยนะครับนะสภาพนี้สวยนะครับนะสภาพนี้สวยนะครับต่อโค้ดเป็นระฆังแล้วก็มีผอพึ่งอยู่ด้านในเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ด้านล่างก็จะระบุชื่อของท่านนะครับหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับครึ่งองค์หันข้างไปทางด้านซ้ายมือของผมนะครับนะ สวยงามนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆนะครับ องค์นี้เปิดราคาเจ็ดร้อยบาทนะพี่ๆนะเอาเจ็ดร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับเจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ต่อไป นะครับเหรียญอยู่ยงคงกระพันนะครับรุ่นนี้ก็เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี่เองนะพี่ๆนะเมื่อปีที่แล้วนะปีหกเจ็ดนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสภาพนี่สวยเลยนะครับองค์นี้แบบ เนื้อทองแดงแบบผิวแบบสะอาดเลยนะครับนี่นะครับนะ นี่นะครับลักษณะนะครับนะขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะ คล้ายๆกับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะพี่ๆนะ ท่านเต็มองค์อยู่ในท่านั่งสมาธินะครับนะใบหน้าคล้ายกันมากนะครับพี่ๆกับเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะคาดว่าน่าจะ ลอกพิมพ์มานะครับพี่ๆนะครับประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็จะเขียนว่าอยู่ยงนะด้านหลังคงกระพัน นะครับแล้วก็มียันสวนนะครับนะเป็นยันสวนคู่ทั้งสองข้างนะด้านซ้ายด้านขวา นะครับด้านล่างเขียนว่าพระราชมงคลวชิราคมนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับ พลิกมาดูด้านหลัง นะครับอำเภอกำแพงแสนนะครับนะ นี่ ปีหกเจ็ดนะครับคงกระพันนะเปิดราคาพี่ๆอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับเอาหกร้อยบาทนะ หกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับได้เลี่ยมใหม่ไปเลยนะครับนะเลี่ยมใหม่ๆไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับด้านในพระสวยเรียบร้อยดีนะครับนะเอาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับนะเหรียญโล่แปดสิบแปดนะครับวันนี้มีสององค์นะครับเหรียญโล่แปดสิบ แปดนะครับใช้โค้ดตัวเดียวกันพี่ๆกับเหรียญกำแพงแก้วนะครับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับนะนี่โค้ดแปดสิบแปดเนี่ยจะใช้โค้ดตัวเดียวกันเลยพี่ๆเพราะฉะนั้นนะครับใช้พุทธคุณแทนกันได้เลยนะท่านใดที่อยากได้เหรียญกำแพงแก้วนะครับหรือว่าเหรียญ คงกระพันชาตรีนะครับแต่ราคาเนี่ยค่อนข้างสูงพี่ๆนะครับสองรุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับนะเหรียญโล่แปดสิบแปดนะครับใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับพี่ๆนะหลวงปู่แพ้วเมตตาปลุกเสกเหมือนกันออกปีเดียวกันใช้โค้ดตัวเดียวกัน นะครับนะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับนะออกวัดรางหมัน นะครับนะนี่นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับเลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับนี่โค้ดแปดสิบแปด นะครับเปิดราคาองค์ละหกร้อยบาทนะพี่ๆนะ เปิดราคาองค์ละหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับ หลวงปู่แพ้วครึ่งองค์นะครับนะเป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับแล้วก็เลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้ทั้งสององค์นะครับเลี่ยมเก็บห่วงเดิมให้ทั้งสององค์เลยนะครับฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับนะแปดสิบแปดปีนะครับด้านล่างก็จะเขียนว่าวัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับวงเล็บรางหมันนะครับก็คือวัดรางหมันนั่นเองนะครับเลี่ยมใหม่ นะครับนะเลี่ยมใหม่ๆทั้งสององค์นะครับเปิดราคาเท่ากันนะพี่ๆนะเอาองค์ละหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับองค์ละหกร้อยบาทพร้อมจัดส่งนะครับนะสำหรับในวันนี้นะครับผมก็มีไม้ชมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะช่วงนี้หาพระค่อนข้างยากนิดนึงนะครับพี่ๆแต่ก็จะพยายามนะครับ หามาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ